มาค่ะ มื้อนี้ก็จะพาไปเล่นทุ่งนาคือเก่าค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเก็บข้าวค่ะ หลังจากที่อีพ่ออีแม่เพิ่นตากข้าวไว้หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่ฝนตกพู้นล่ะค่ะ หลายแดดแล้วเพิ่งแห้งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาซอยเพิ่นเก็บข้าวค่ะ มาเด้อค่ะ มาเก็บข้าวซอยกันค่ะ เก็บกันอยู่สองสามคนนี่ล่ะค่ะ พ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดหม้องวางข้าวเนาะค่ะ ไปเฮ็ดหม้องใส่ข้าวไว้อยู่บนเถียงนาพู้นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิเอาข้าวไว้เทิงเถียงนาพู้นเนาะค่ะ บ่ได้เอาเข้าบ้านค่ะ เพราะว่า อั่น มันบ่มีเล้าค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเล้าไว้อยู่บ้านค่ะ เล้าอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ ก็ต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเมี้ยนค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ตามชายแดนบ้านเราก็บ่ บ่ทันปกติปานใดค่ะ เราก็เลยต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเมี้ยนให้มันเรียบร้อยนะคะ ก็ตามหมู่บ้านเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วหมดเด้อค่ะ ลางคนเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่ ลางคนเพิ่นก็รอรถเกี่ยวเนาะค่ะ บางคนข้าวเพิ่นก็บ่ทันได้แก่ปานใดค่ะ แล้วก็ก็ยังตากข้าวกันหลายพื้นที่แรงค่ะในหมู่บ้าน พากันตากข้าวบ่ทันได้เก็บก็มีค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไปเนาะค่ะ ว่างหั้นก็ฝนปรอยๆเบิดมื้อ ตากข้าวก็ตากบ่ได้ค่ะ ต้องปิดข้าวไว้ก่อน เลยเฮ็ดให้เราอะตากข้าวโดนขึ้นเนาะค่ะ จากที่จะได้เก็บเร็วขึ้นก็เฮ็ดให้ช้าลงเนาะค่ะ ต้องรอแดดรอลมแบบนี้ล่ะค่ะ คันแดดบ่ออกก็ตากข้าวบ่แห้งเนาะค่ะ วิถีชาวนาของเรา ปีนี้โอ้ย ฝนเทิงตกเทิงเกี่ยวข้าวเทิงตากข้าวไปนำกันเลยค่ะ ลมหนาวก็มาคือกันค่ะ